โอ้ยำเพียบเลยครับ ซูชิครับผมนี่ครับนี่ครับ ของเยอะมากครับ ชิ้นละ5 บาทบึม บึมบึมครับจัดสวยมากครับร้านนี้
เยลลี่สลิงเลยจ้า
นี่วัฟเฟิลชีสวัฟเฟิลฝอยทองนะ อันนี้ร้านวัยรุ่น
ได้มาอุดหนุนกันได้นะคะ
ครับผมนะฮะ หมูย่างเกาหลี ครับบิงซูครับ
พี่ไม่บอกว่าจะมาถ่าย
<laughs> น้องบอกทำหน้ามันมาได้ถ่ายหน้าเยอะๆหน่อย นี่ครับ เอามา อบชีสแล้วก็ burn ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องเซลล์สายแดกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่หน้าตลาดแบล็คมาร์เก็ตครับผม bts แพรกษาครับเดี๋ยวนี้ไปดูครับตลาดนี้มีอะไรบ้างครับ เป็นตลาดยามเย็นครับของวัยรุ่นครับ
ต้องกดไปที่เครื่องซัมซุงมากด Wi-Fi ถูกไหมพอกด
นะครับร้านแรกครับหน้าประตูเข้าเลย ร้านเจ๊ไต่ยำยกซด โอ้ยำเพียบเลยครับ มี2ร้านอยู่คนละฝั่งเลยนะครับ อันนี้ก็เจ๊เดือนทะเลเดือดเป็นแฟรนไชส์ครับ นี่ฮะ ข้าวหมกไก่ครับ ดาน่า ร้านเกี๊ยวซ่าครับ ญี่ปุ่นครับพวกแซลมอนพวก ปูอัดนะฮะ ยำสาหร่าย นี่ร้านข้าวคุกกี้คนเยอะเหมือนกัน ขออนุญาตนะ40 บาทครับ ทำน่ากินอยู่ เครื่องเต็มฮะ ร้านไม่ใหญ่แต่คนมุงครับ ร้านเยอะครับ ไม่ได้มานาน นี่ครับ แมงกะพรุนย่าง10 บาทครับผม โอ้ร้านยำเยอะครับ นะฮะ A&T กุ้งเผา นะครับเผาว่าสดๆครับ กล่องละ100 200ฮะมีให้เลือก นะครับ นะฮะแสนแซ่บร้านยำครับคนมุงครับ ร้านยำตอนนี้เยอะจริงๆครับ มีทุกร้านครับไส้กรอกครับ นะฮะร้านแชมป์ฟูจิซัง ซูชิครับผมนะครับ โอ้โหเยอะครับ ญาตินะ นี่ครับ ของเยอะมากครับ ชิ้นละ5 บาทบึ้มๆเลย นะครับร้านฟูจิซังซูชิครับผม แชมป์ฟูจิซังซูชิ มี5 บาท 10 บาทครับ ทำกันใหม่ๆ ลูกค้าก็มาเลือกครับ นี่ครับ ของคู่ตลาด ชิ้นละ2 บาท นะเล็กๆน่ารักน่ากินกำลังพอดีคำครับ ร้านนี้ปลาดุกฟูแกงหอยคนมุงครับ ร้านเล็กๆนะแต่คนมุง ครับ แกงหอยแล้วเขาแกะหอยให้เรียบร้อยนะครับนะฮะ ใส่ใบชะพู ใส่ ชะอมใส่หอย นะฮะ ชื่อร้านโคตรอร่อยปลาดุกฟูแกงหอยขม นะฮะ นะครับ สไตล์ญี่ปุ่นครับ มิโดริครับ ยอดนะ แล้วทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับ ร้านนี้ สแกนได้ครับ ตอนนี้ก็สแกนได้กับทุกร้านครับผม มิโดริครับ ตลาดแบล็คมาร์เก็ต นะครับ เมี่ยงปลาทูครับ นะครับ สไตล์เกาหลีครับ แม่บ้านเกาหลี มีป๊อปครับ ข้าวห่อสาหร่าย มีต๊อกบกกี ร้านคุณแสนผลไม้ดองครับกำลังฮิต อันนี้ไม่ต้องเปิดนมครับ มีกะปิ มี น้ำปลาหวาน มีน้ำกะปิโหวกะปิเหาะครับ หลายอย่าง นะครับ ขนม บ้าบินมะพร้าวน้ำหอม กุ้งอบวุ้นเส้นบายออดอ้อนครับผม
ละล้านเลยจ้า
นี่ครับ นี่ บึมบึมเขาจัดสวยมากครับร้านนี้
กำลังใจมาว่าในวันนี้
ครับ59 บาทนะครับกล่องหนึ่ง นะครับใส่กล่องนี้ฮะ อันนี้ซูชิแมวน้อยครับผม แต่งร้านสวยเหมือนกัน ขออนุญาตครับ ชิ้น10 บาท5 บาทมีหลายราคาครับ เดี๋ยวนี้ซูชิสมัยนี้แต่งน่ากินครับ แต่งร้านสวย อาหารน่ากิน นี่ครับ ลูกชิ้นย่างบ้าน ปลาแดงครับผม น้ำจิ้มเด็ด ขออนุญาตครับ นะฮะ ร้านสวยอาหารน่ากินครับ นะฮะ ขอบคุณครับ ของแฟชั่นก็มีเยอะนะ เด็กนักเรียนวัยรุ่นก็จะมากันเยอะครับเนี่ย นั่นเป็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเห็นปะ นะครับแอร์แคร์ นี่ครับมะม่วงเบา เปรี้ยวสะดุ้งลิ้นเอ้ยร้านนี้มีสาขาเยอะ ชุดข้าวต้มก็มีนะ นี่ครับแซ่บติดปาก ร้านแซ่บติดปากครับผมยำ เดี๋ยวเราจะป้องกันครับเอาอะไรคุมไว้ป้องกัน ช่วงนี้โควิดเนาะ ถึงจะเปิดแล้วก็ต้องป้องกันตัวดีๆครับดูแลดีๆ นี่ครับ
เยลลี่สลิงเลยจ้า
ขอโทษครับขอโทษครับ
เยลลี่สลิงเลยค่ะน้ำส้มน้ำฝรั่งสมุนไพรอะโวคาโดเลยค่ะ
นี่ครับ
น้ำส้มน้ำฝรั่งสมุนไพรอะโวคาโดเลยค่ะ
อยู่ต้นตลาดครับ
สมุนไพรหญ้าหวานนะจ๊ะ
เยลลี่สลิงครับผม10 บาท20 บาทมีหลายราคา ขอบคุณนะครับ ร้านบาร์บีคิว5 บาทครับอยู่ร้านนี้อยู่ตั้งแต่เปิดตลาดใหม่ๆเลย นะครับ ร้านเดอะกิ๊กครับผม
เมื่อกี้พี่อยากสแกนฟิล์มหยิบตังค์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ไข่เจียวครับ ไข่เจียวบุฟเฟ่ครับ ตักกันตามชอบใจเลย35 บาทครับผมตักไม่อั้น ครับ ร้านปังปิ้งครับร้านเล็กๆแต่คนมุงเหมือนกัน นะมีวุ้นมี ครับแตงโมปั่นครับ ขนมครกครับ ขนมครกยกถาดบายเจ๊เปรี้ยว ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ มีถาดละเนี่ยฮะหลายราคา
ขนมครกยกถาดค่ะ
100 กว่าบาทฮะ ถ้าเป็นกล่องก็กล่อง30 นะครับ น่ากินครับขนมครกยกถาดบายเจ๊เปรี้ยวครับผม ที่ตลาดแบล็คมาร์เก็ต นะครับหมึกย่างครับ ร้านหมึกย่างไฟนรก ฮะ เจ๊หมวยแรงแซ่บ60 บาทครับผม มีน้ำใส น้ำข้นต้มยำ
ไก่ทอดสั่งได้นะคะ ไก่ทอดเจ๊แดง
เจ๊แดงหอยทอดตลาดราชาครับผม จิ้มกดกุ้งนะ หอยสดครับ นั่งลงครับ หมูสะเต๊ะ ขนมจีบต้ม นะครับพิซซ่าอบสด ร้านพิซซ่านะ ขนมโตเกียวครับผม
ต้อง20ข้าวเหนียว5 บาท
นะครับ
ข้าวเหนียวไหม40 บาทครับ
แซ่บอิหลีไก่ย่างครับขออนุญาตนะ นี่ครับ ร้าน ขายเยอะฮะ ของ น่ากินมาก ข้าวซอยน้ำเงี้ยว ขออนุญาตครับ นะครับ ข้าวซอยไก่ น้ำเงี้ยวแกงเขียวหวาน ร้านนี้ก็คนนิยมเหมือนกันครับ
เชิญได้นะคะครัวธนาพรที่ตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะคะ
นี่ครับ ขอบคุณครับนะ นี่วัฟเฟิลชีสวัฟเฟิลฝอยทองนะ อันนี้ร้านวัยรุ่น ขออนุญาตนะครับ ตาฮักวัฟเฟิลครับผม อยู่ตลาดแบล็คมาร์เก็ตครับ ครับผมนะฮะ หมูย่างเกาหลี ขออนุญาตนะครับ ร้านหมูย่างเกาหลีตลาดแบล็คมาร์เก็ตครับผม
ซื้อของไง
ขอบคุณนะครับ ครับ ลูกชิ้นหน้าหม้อครับผม ไม้ละ10 บาทครับ ร้านเคบับครับ เคบับไก่40ไก่ชีส60นะครับ ร้านข้าวผัดปู นะครับ วาฟเฟิลฮ่องกง นะครับ ใครอยู่คอนโดนี่สบายเลยครับ โอ้บิงซู ขออนุญาตนะ ครับบิงซูครับ ใช้เครื่องทำ <laughs> ที่ร้านบิงซูครับผม
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하
เด็กเล็กเด็กน้อยครับ
어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
นะครับ หมึกย่างแม่มาลัยครับผม
내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니
ขออนุญาตนะครับ นี่ครับร้านหมึกย่างแม่มาลัย <laughs> นี่ครับ ดูฉ่ำๆเด้งๆนะครับ น้องบอกทำหน้ามันมาได้ให้ถ่ายหน้าเยอะๆหน่อย นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆมาได้ครับ ช่อง25ครับ <laughs> ครับเป็นช่อง YouTube ครับชื่อสายแดกสายแดก
เป็นเพจของตลาดนะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นี่ครับ นี่ฮะดูน้ำจิ้มบึ้มๆนะครับ ร้านติดกันนะไข่นกกระทา ขอบคุณนะครับ นะ นกกระทาไม้ครับ อยู่ติดกันเลยครับ ครับ ไม้15 20ครับ ขอบคุณครับ
หวานนะ
นี่ครับบัวลอยไข่หวานลาวาครับผมตอนนี้
อันนี้ไส้หวานมะพร้าวเหมือนขนมต้มอ่ะพี่ อันนี้เป็นลาวาไข่เค็มครับ ลาวาไข่เค็มได้ครับ
นะ บัวลอยลาวาครับผมขนมไทย
บัวลอยเผือกเลยนะ ได้ครับก็เป็นเผือกหนึ่งลาวาหนึ่งนะจ๊ะครับ
ครับ25 30ประมาณนี้ครับ
ไม่รู้ว่าได้กันหรือยังนะพี่นะ นั่นน่ะสิมันล่มครับ
อันนี้
30 กับ 3565 เดี๋ยวพี่ลองดูก่อน
คนละครึ่งล่มเลยครับ
เพราะว่าผมก็เพิ่งมานี่แหละลูกค้าคนแรกก็สแกนไม่ได้
ไม่ได้
เอามันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอพี่มันขึ้นว่าไง
ตอนแรกผมก็สแกนครับแต่มันหักตังค์ผมไปร้านแรก
อ้าว
แต่ว่าที่ร้านมันไม่ขึ้นแต่มันไม่หักในนี้กับผม
เอาเหรอ อ๋อเช็คแล้ว
ร้านไก่ย่างครับ ขออนุญาตนะครับ ร้านโรกิวครับผม หมูปลาร้าครับ มันยืดครับร้านนี้ มันฝรั่งแล้วเอามา อบชีสแล้วก็ burn potato cheese ที่ร้านมันยืด น่ากินมากๆครับ เป็ดย่างเชฟเถียน นะครับ ขออนุญาตครับ ฮะร้าน YouTube ครับ ช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผม ครับผม <laughs> ขออนุญาตครับ
เอาไปลงที่ไหนครับ
YouTube ครับผมช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผม
อ๋อ อะไรนะ
เทรดเดอร์สายแดกเทรดเดอร์แบบเล่นหุ้นนะครับเท
เทรดเดอร์สายแดก
รดหุ้นอย่างเงี้ยเทรดเดอร์สายแดก
อ๋อ
นี่ฮะร้านเชฟเถียนครับผม
แดกอร่อยนะครับเนี่ยตรงนี้
มืดนิดนึงนะฮะ
โอ้สไตล์ฮ่องกงเลยนะจ๊ะ
นี่ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ร้านกะเพราอิ่มจุกครับผม ขออนุญาตครับ ชื่อร้าน มาม่าครับผมทาโกยากิ
อะไรสั่งได้นะครับ
นี่ครับ ครับรัวๆเลยครับ นี่ครับ ฮะ ทอดจนเหลืองยังไงครับนี่ครับ นี่ครับขนมปลาครับร้านปลายากิ ปลาแป้งหอมขวัญใจเด็กๆครับร้านนี้ นี่ครับขอบคุณครับนี่ครับ ร้านปลาแป้งหอมครับขนมปลาไทยากิครับผมนี่ครับ ขอบคุณมากครับ ร้านนี้ใจดีฮะ นะครับให้ดูนะครับ เด็กๆชอบมาก ปลาแป้งหอมไทยากิครับขนมญี่ปุ่น โอ้ร้านนี้ลูกชิ้น10 บาท ลูกชิ้นกินแซ่บครับผม ไม้ใหญ่ครับน่ากินมาก 10 บาท
ดีนะพกตังมา
เบิ่มเบิ่มเลย10 บาทครับผม โอ้วันนี้คนละครึ่งก็ล่มกันด้วยครับร้านก็วุ่นๆกันหน่อยครับ นะ ติด BTS แพรกษาครับผม